ร่วมพิทักษ์โลกโดยน้ำดื่มไอโอรา
สวัสดีครับ Kids พิทักษ์โลกวันนี้ครับเราไปพบกับสัตว์ลึกลับครับที่บอกได้เลยนะครับว่าเขาเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆครับที่พบเห็นได้ยากสุดๆเลยครับ
ทำให้เธอได้พบปลาจิ้มฟันจระเข้ปีศาจสองตัวในที่เดียวกัน
และนี่ก็คือผลงานของน้องพลอยใสครับ ชื่อเขาเรียกยากมากชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ชื่อว่าปลาจิ้มฟันจระเข้ปีศาจค่ะ แล้วก็หนูก็มีครูคนหนึ่งที่สอนดำน้ำหนูเฮ้ย สัตว์ที่ตัวเล็กๆที่มีหนามเต็มตัวเนี่ย จะเป็นสัตว์ที่ครูคิดว่าหายากที่สุดแล้ว เป็นสัตว์ที่เจ๋งสำหรับครู นี่มันต้องแบบเจ๋งมากๆแน่ๆ เป็นสัตว์ที่หายากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากเขาพรางตัวได้เก่งมาก เขาสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่างให้เหมือนบ้านของเขานะคะ
ภัยคุกคามที่เขาได้รับเนี่ยครับมีจากอะไรบ้างครับ
การกระทำของมนุษย์ก็ทำให้บ้านของเขาเสื่อมโทรมลง ทำให้การอยู่รอดของเขาน้อยลง
ถ้าสมมุติว่าปะการังมีปัญหาเกิดภาวะฟอกขาวขึ้นก็จะทำให้ Ghost Pipefish เนี่ยเขาไม่มีที่อยู่ด้วย
ใช่ Ghost Pipe Fish เป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม
เป็นยังไงบ้างการถ่ายทำยากง่ายแค่ไหนครับใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะได้แบบไปเจอเขา
หนูเริ่มดำน้ำตั้งแต่อายุ10 ขวบ แต่หนูเพิ่งได้เจอ Ghost Pipe Fish เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว
โอ้กี่ปีครับ3
ใช่
ปี
ใช่ค่ะ ก็ระยะเวลา
โอ้
3 ปีเนี่ยก็ใช้เวลาในการตามหาบ้านของเขาเนี่ยจะอยู่ในกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรง เราก็ต้องพยุงตัวเองให้ได้ อยู่นิ่งๆก็ยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเรื่องยากที่จะถ่ายทำสัตว์ตัวนี้ เจอตัวที่ 2 ก็ไม่เหมือนตัวแรกนะคะ
เนาะ
ใช่ คือบางตัวมันจะเปลี่ยนสี บางตัวก็มีสีเหลือง บางตัวก็มีสีแดงอะไรอย่างงี้ ตามสิ่งที่เขาอยู่
บางคนหลายๆคนนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ชนิดนี้มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ครับแต่ว่าพอเราได้ชมเราได้เห็นเราได้ฟังแนวคิดของน้องพลอยใสเนี่ยตัวสัตว์ชนิดนี้เขามีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะอย่ามองข้ามแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆต้องการจะสื่ออะไรออกไปให้คนได้รู้ครับ
Ghost Pipe Fish เนี่ย หรือสัตว์อีกหลายชนิดในท้องทะเลเนี่ย เขาไม่สามารถอพยพไปไหนได้ สัตว์พวกเนี้ยเขาทำอะไรไม่ได้ นั่นแปลว่ามันก็คือความรับผิดชอบของเราที่จะช่วยโลกที่กำลังเสื่อมโทรมลงตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะต้องช่วยกันทุกคนนะครับแล้วอย่ามองข้ามด้วยครับว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยทุกตัวมีบทบาทที่สำคัญต่อระบบนิเวศหมดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องพลอยใสมากๆเลยนะครับสำหรับแนวคิดดีๆแล้วก็ภาพสวยๆครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ น้ำดื่มที่หลุยเลือก น้ำดื่มไอโอราดื่มดีรู้สึกได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ